คลิปนี้นะครับแอดจะมาอัปเดตข่าวสารของน้องแบมแบมแล้วก็พี่มาร์คกันเลยครับ ช่วงนี้หนุ่มๆเขามีข่าวสารให้เราเนี่ยได้ติดตามกันเยอะมากๆเลย แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันนั้น แอดขอแจ้งข่าวสักเล็กน้อยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องสำรองจากช่อง Beaver Guru นะครับ ฝากทุกคนกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ สำหรับข่าวสารในคลิปนี้ จากที่ข่าวก่อนหน้านี้แอดได้ลงข่าวไปว่าน้องแบมแบมได้ถ่ายแบบแล้วก็ขึ้นปกของนิตยสาร Beauty Plus เปิดศักราชปี สองพันยี่สิบสาม ประเดิมเป็นคนแรกรับปีเลยฮะ ในคลิปนี้เองน้องก็ได้ทำคลิปมาทักทายแฟนๆ น้องได้บอกว่า สวัสดีครับทุกคน แบมแบมนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายงานกับ Beauty Plus ฉบับเดือนมกราคม ผมได้เป็นศิลปินคนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม กับทางนิตยสาร Beauty Plus เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ทุกคนเองก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสาม มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นปีที่ดีครับ สำหรับการถ่ายแบบและคลิปสัมภาษณ์ สามารถรับชมได้ทาง Beauty Plus ฝากทุกคนรอติดตามและสวัสดีปีใหม่นะครับ น่ารักไม่ไหวจริงๆครับ หยิบจับอะไรก็ปังไปหมด จนไม่รู้ว่าแอดเนี่ยจะต้องอวยอะไรอีกแล้วฮะ เพราะทุกอย่างเนี่ยน้องเขาทำด้วยตัวของน้องเองจริงๆครับ และอีกหนึ่งข่าวของน้องแบมแบมนะครับ ใน Weverse น้องแบมแบมได้มาลงภาพแกงตัวเองอีกแล้วครับทุกคน พร้อมข้อความที่บอกว่า ฉันทำได้ มันโอเคมาก ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มาดูภาพสวยๆงามๆกันดีกว่า ใดๆก็คือแกงตัวเองบ่อยมากตะหนู เป็นรอยยิ้มและก็ความสุขให้กับแฟนๆได้เสมอจริงๆ รักไม่ไหวละครับคนนี้ และสำหรับข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวของพี่มาร์ค ในตอนนี้นะครับ เสื้อผ้าคอลเลกชัน เอ็กซ์ ซี ทรี ได้เปิดจำหน่ายในเว็บไซต์ Official อย่างเป็นทางการแล้วครับ ไว้ถ้าใครสนใจนะครับ แอดจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ในคำอธิบายอีกทีนึง และในวันนี้เองเหมือนว่าพี่มาร์คเขาจะไปที่ ICONSIAM มาด้วยนะครับ เขาได้ถ่ายรูปคู่กับโปสเตอร์โฆษณาโปรโมทงานเขาดาวปีใหม่ เขยไทยจริงๆคนนี้ ช่วงนี้พี่มาร์คเขาเริ่มเก็บตัวแล้ว น่าจะมีงานหลายๆอย่างในประเทศไทยที่รอเขาอยู่แน่ๆครับ ไว้ยังไงแอดจะคอยติดตามข่าวสารของพี่มาร์คมาฝากทุกคนเรื่อยๆครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตของน้องแบมแบมแล้วก็พี่มาร์คที่แอดได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในการรับฟังคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ